ครับคุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้คือเขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาที่จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นจุดสำคัญที่จะรับน้ำจากมวลน้ำจากทางภาคเหนือและระบายน้ำลงสู่พื้นที่ภาคกลางสำหรับสถานการณ์น้ำปัจจุบันยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงส่งผลทำให้ในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมสำหรับสถานการณ์น้ำปัจจุบันวันนี้ที่สถานีวัดน้ำ ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่สถานี ซี สิบสาม เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทมีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบห้า เมตร เก้าสิบเก้า เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางมีปริมาณน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ สิบห้า เมตร สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางซึ่งระดับน้ำห่างจากตลิ่งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตรและเขื่อนเจ้าพระยามีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่ สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงส่งผลทำให้ที่สถานี ซี สาม บ้านบางพุทราอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่ทางด้านนายวิชัยผันประเสริฐผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง เปิดเผยกับทีมข่าวว่าสถานการณ์น้ำของพื้นที่เขื่อนเจ้าพระยาจะเริ่มจากสี่เขื่อนหลักที่สำคัญได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งในขณะนี้จะเห็นได้ว่าแม้อิทธิพลของพายุบัวลอยจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่ก็ยังส่งผลทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศมีฝนตกหนักจึงทำให้มวลน้ำดังกล่าวไหลมายังเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นซึ่งแนวโน้มในวันข้างหน้าคาดว่าที่สถานี ซี สอง อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จะมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง โดยกรมชลประทานจะบริหารจัดการน้ำโดยการทำการหน่วงน้ำและทดน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้แล้วจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปจนถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตามหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำฉบับที่ เจ็ด ของกรมชลประทานที่ได้มีการแจ้งเตือนไปแล้ว
แนวโน้ม ตามการคาดการณ์แบบจำลองทางคณิตศาสตร์เนี่ย สถานี ซี สอง เนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับจนถึง วันนี้ สองพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นประมาณ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในส่วนนี้ทางเขื่อนเจ้าพระยาก็จะทำการ บริหารจัดการโดยการหน่วงน้ำนะครับโดยอัดทดยกระดับขึ้นนะครับแล้วก็มีผันน้ำเข้าระบบเพิ่มมากขึ้นประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากจากเดิมตอนนี้นะครับแล้วก็อาจจะต้องทยอยน้ำส่วนที่เหลือจะต้องทยอยระบายเพิ่มขึ้นจาก สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตามหนังสือแจ้งเตือนฉบับที่เจ็ดที่ได้แจ้งเตือนไปแล้วครับ
ส่วนที่พื้นที่ทางด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอย่างที่ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำติดกับลำน้ำเจ้าพระยาทางเทศบาลตำบลหาดอาสาได้ร่วมกับผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ทหารจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองบินสี่ตาคีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชัยนาทรวมไปถึงชาวบ้านได้ทำการก่อกระสอบทรายเพื่อเสริมเป็นคันกั้นน้ำป้องกันไม่ให้มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนหลังจากที่เขื่อนเจ้าพระยามีการปรับเพิ่มการระบายน้ำซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ยังคงมีความกังวลใจถึงปริมาณน้ำจากอิทธิพลของพายุบัวลอย
มีความกังวลใจว่าน้ำทางเหนือเนี่ยมันมาจะมาอีกมากไหมนะคะตอนนี้ก็ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาตอนนี้ก็เหมือนกับเกือบวิกฤตแล้วนะคะของตำบลหาดอาสาแต่เราก็ยังสู้อยู่นะคะแต่ถ้าปริมาณน้ำจากพายุบัวลอยถ้ามาอีกเยอะๆเนี่ยเราก็เกรงว่าเราจะรับไม่ไหวนะคะก็ยังไงก็ขอให้เขื่อน ปล่อยน้ำในปริมาณที่ค่อยๆมานะคะค่อยๆมาถ้ามาฮวบฮาบเนี่ยเรารับไม่ไหวค่ะ
ทั้งนี้นะครับสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง ยังขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยรวมไปถึงแม่น้ำท่าจีนยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำฝนรวมถึงน้ำท่าจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดและเตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะคันดินซึ่งอาจจะรับมวลน้ำไม่ไหวและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาขอบคุณผู้ประกาศทั้งสองท่านช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ